สวัสดีค่ะ ตุ๊กกี้เองนะคะ 25 ธันวาคมนี้เจอกันนะคะ คริสต์มาสนี้ต้องมาดูค่ะ Free Concert ตุ๊กกี้โชว์ พร้อมศิลปินรับเชิญอีกมากมายค่ะ ที่นี่เลยค่ะ Mix Mall ค่ะ ที่หน้าหาดราไวย์ฮาวายาน่านะคะ งานนี้บอกเลยว่าฟรีต้องมานะคะ ฟรีจริงๆ ตุ๊กกี้โชว์
สวัสดีครับทุกคนครับผมบอยพิษณุเองนะครับผมวันที่ 25 ธันวาคมนี้นะฮะถ้าใครยังไม่มี plan จะไปไหนนะฮะไปเจอกันครับที่ RAWAYANA FEST นะฮะที่ภูเก็ตนั่นเองครับ บอกได้เลยครับว่างานนี้สนุกสนานแน่นอนฮะเหล่าบรรดา AF นะฮะรวมตัวกันไปสร้างความสุขให้กับทุกคนนะครับและยังมีพี่มัมลาคอนิกมีคุณตุ๊กกี้ไปด้วยนะฮะบอกได้เลยว่างานนี้ทุกคนจะมีความสุขในค่ำคืนวันคริสต์มาสนะครับเจอกันนะครับ
สวัสดีค่ะ มิ้นท์มินิตาวัฒนกุลนะคะสำหรับคริสต์มาสนี้นะคะ 25 ธันวาคม ใครยังไม่มี plan จะไปไหนนะคะ มาเจอกันที่ภูเก็ตค่ะ กับ RAWAYANA FEST Grand Opening of Mix Mall ค่ะ เจอกันได้นะคะที่หาดราไวย์นะคะ ตั้งแต่โอ้โห 4 ทุ่มเป็นต้นไป ก่อนนั้นก็ได้ เพราะว่านี่ก็ไป standby ก่อนอยู่แล้วนะคะ งานนี้บอกเลยว่ามี Free Concert กันแบบจุกๆนะคะ จะได้เจอทั้งพี่มัมลาคอนิกนะคะ พี่ตุ๊กกี้กับตุ๊กกี้โชว์นะคะ รวมถึงแก๊ง AF ของพวกเรานะคะ ไปร้องเพลงสนุกๆ entertain ทุกคนตลอดค่ำคืนเลยค่ะ เจอกันนะคะ
สวัสดีครับ ผมรอนภัทรพลโตอุ่นเองครับ อยากขอเชิญชวนทุกคนเลยครับมาเที่ยวงานคริสต์มาสกันครับ กับงานนี้ครับ RAWAYANA FEST Grand Opening of Mix Mall ครับ งานจัดขึ้นวันจันทร์ที่ 25 ธันวาคมที่หาดราไวย์ภูเก็ตเลยนะครับ แล้วก็ในงานนะครับแน่นอนว่าเจอกับศิลปินมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ตุ๊กกี้ครับ พี่มัมลาโคนิก แล้วก็แน่นอนครับแก๊ง AF ของพวกผมนะครับ งานจัดตั้งแต่ช่วงหัวค่ำเป็นต้นไปเลย ก็ใครว่างก็มาฉลองคริสต์มาสด้วยกันนะแล้วเจอกันนะครับ
สวัสดีค่ะ เปรี้ยว F2 นะคะ วันนี้นะคะเปรี้ยวก็อยากจะมาเชิญชวนทุกๆคนนะคะ มา Merry Christmas กันนะคะ ในงาน RAWAYANA FEST นะคะ ที่หาดราไวย์นะคะ ในวันจันทร์ที่ 25 ธันวาคมนี้วันคริสต์มาสนะคะ รับรองว่าทุกคนนะคะจะได้เจอโชว์อลังการงานสร้างนะคะ รวมถึงศิลปินเยอะแยะมากมายนะคะ ที่จะไปร่วมมอบความสุขให้กับทุกๆ คนในวันนั้นนะคะ อยากจะเชิญชวนให้มากันเยอะๆนะคะ เพราะว่าเป็น Free Concert ด้วยนะคะ มากันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันช่วง 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ บ๊ายเจอกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมปานพนะครับ ผมอยากเชิญชวนทุกคนครับ วันที่ 25 ธันวาคมนี้ หรือวันคริสต์มาสนะครับ ผมมาเจอกันได้นะครับ ที่หาดราไวย์มิกซ์มอลล์นะครับ งาน RAWAYANA FEST นั่นเองนะครับ ผมศิลปินมากมายเลยมีรุ่นพี่ AF นะครับ มีพี่ตุ๊กกี้โชว์ด้วยสนุกสนานแน่นอนครับ เจอกัน 25 ธันวาคมนี้ที่ภูเก็ตช่วงค่ำเป็นต้นไปเลยครับ